วัดอัมพวันเนี่ยสร้างเหรียญเสมารุ่นแรกก็คือปีหนึ่งหนึ่ง ระหว่างที่สร้างนั้นนะฮะ ก็จะจุดเทียนนะฮะ
ครับ
จะจุดเทียนเพื่อ ทำพิธีปลุกเสกพระอะไรเงี้ย
อืม
ทำยังไงก็ไม่ติด ทีนี้ทางหลวงปู่ก็เลยบอกว่าอาบอกหลวงพ่อหรือยังมาบอกพ่อขาวหรือยัง
อ๋อ
ครับทางพวกศิษยานุศิษย์ก็มามาเรียนนำบอกท่าน
ครับ อืม
ทุกอย่างก็
ราบรื่น
โป๊ะก็ฉลุยเลยฮะ ก็โบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่หลวงปู่ฮะได้ทำตะกรุดมหาจักรพรรดิตาธิราช
อืม
วิธีในการทำก็
เวลา
จะทำได้พฤหัสข้างขึ้น
ครับ
เดือนหนึ่งจะมีแค่สองครั้ง อยู่มาตั้งแต่เริ่มเลยครับก็เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ
โอ้ อืม
ก็มีความเก่าแก่แล้วก็
สวยงามมาก
มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
ชาวบ้านหรือคนแถวนี้ต่างเข้ามากราบไหว้มาขอพรไม่ว่าจะมาขออะไรเอ่ยอะไรกับท่านทุกคนก็จะสำเร็จ
ครับผม
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มามาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
สวัสดีครับพบกับ Paul Mega Channel นะครับ อี พี นี้ยังอยู่กับพี่ก๊อฟสระบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดอัมพวันนะครับ ซึ่งวัดอัมพวันเนี่ยผมสังเกตนะ โอ้โหร่มเย็นมาก ร่มรื่นสงบ นะฮะ อยากให้พี่ก๊อฟแนะนำนิดนึงว่า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอัมพวัน อัมพวัน วัดอัมพวันเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระบุรีจุดที่ตั้งอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ครับ ณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือ
อืม
อำเภอเสาไห้
อ่า
วัดอัมพวันเนี่ยอยู่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ
อืม
มาไม่ยากฮะ
ครับ
ก็ มาถึงโตโรงเรียนประเอ่อโรงเรียนเสาไห้ฮะ
อืม
ก็ถามคนนั้นนิดนึงเขาก็ชี้บอกเลยละฮะไม่ยากอะไร
ครับ อ๋อ ก็เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟเนี่ยแนะนำจุดต่างๆนะครับที่สำคัญสำคัญของวัดอัมพวันนะฮะ แล้วถ้ามาวัดอัมพวันนะครับพี่ก๊อฟ เราต้องไปไหว้จุดไหนครับที่สำคัญสำคัญ
ก็ก่อนอื่นถ้าทุกท่านมาถึงนะฮะผมจะพาไป ไหว้ หลวงพ่อขาวฮะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอัมพวันเลยครับ
อ๋อ ครับ โอ้
แล้วก็หลังจากที่เราไหว้ท่านหลวงพ่อขาวเสร็จเราก็ ขึ้นมาบนนี้ฮะเพื่อมาไหว้สรีระของหลวงปู่ย้อยฮะ
อืม เป็น โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อขาวกันก่อนเลยนะครับ
ครับ ครับ
เชิญครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่วิหารหลวงพ่อขาวนะครับ เดี๋ยวความเป็นมาเนี่ยอยากให้คุณก๊อฟเล่านิดนึงครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ
ยินดีครับ ครับ หลวงพ่อขาวท่านก็เป็นพระพุทธรูปอะฮะเก่าแก่ประจำวัดอัมพวันเนี่ยครับ
อืม
ก็ชาวบ้านก็ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก มีเรื่องเล่าเมื่อประมาณปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ วัดอัมพวันเนี่ยสร้างเหรียญ เสมารุ่นแรกก็คือปีหนึ่งหนึ่ง ระหว่างที่สร้างนั้นนะฮะ ก็จะจุดเทียนนะฮะ
ครับ
จะจุดเทียนเพื่อ ทำพิธีปลุกเสกพระอะไรเงี้ย
อืม
ทำยังไงก็ไม่ติด
โอ้
ครับจุดยังไงก็ไม่ติดทีนี้ทางหลวงปู่ก็เลยบอกว่าอาบอกหลวงพ่อหรือยังมาบอกพ่อขาวหรือยัง
อ๋อ
ครับทางพวกศิษยานุศิษย์ก็ได้มามาแจ้งท่านว่า
ครับ
อาจะมีการปลุกเสกพระ สองพัน สองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นรุ่นแรกของวัดอัมพวันนะอะไรเงี้ยฮะก็มามาเรียนนำบอกท่าน
ครับ อืม
ทุกอย่างก็
ราบรื่นหลังจากนั้นอืม
โป๊ะ ก็ฉลุยเลยฮะ
โอ้โห
มันก็เลยเป็นที่มาว่า มาที่วัดนี้ทุกครั้งทุกคนก็จะทราบดีว่าเราจะต้องมากราบไหว้
จุดนี้ก่อน
จุดนี้ก่อนเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลกับ
อืม
ทุกคนที่มาวัดอัมพวันครับ
ครับ แล้วคนส่วนใหญ่ในพื้นที่หรือว่าคนที่ไปไปมาๆเนี่ยที่เขามา
ครับ
เอ่อที่วัดเนี่ยเขาขออะไรหลวงพ่อขาวครับ
ส่วนมากก็จะมาขอเรื่องโชคลาภโดยทั่วไปนะก็โชคลาภขอพรให้เป็นความมีความเป็นสิริมงคลกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนมาก็จะมาไหว้กันทุกคนจะจะ
อืม ครับอืม อืม
คนพื้นที่จะรู้หมดฮะว่าถ้ามาวัดอัมพวัน
ครับ อืม
ต้องมาไหว้หลวงพ่อขาวณวิหารตรงนี้ก่อนครับ
ครับ อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการที่เรามาขอไว้
ครับ
ส่วนใหญ่จะแก้บนด้วยอะไรครับ
ส่วนมากก็อาจจะไม่ได้บนกันหรอกฮะเป็นการมาบอกกล่าว
ครับ ครับผม
ก็แล้วแต่จะมาทำบุญกับทางวัดยังไงอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นฮะ
อืม ครับก็ง่ายๆว่าถ้าเรามาวัดอัมพวันจุดแรกที่เราต้องมาเยือน
ครับ ครับ ครับ
คือจุดนี้เลย
ผมแนะนำเลยว่ามาไหว้สักการะ
อืม
หลวงพ่อขาวก่อนอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปไหว้สรีระของหลวงปู่ด้านบน
ครับอืม โอเค
ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์มหาอุดนะครับซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากอายุมากกว่าร้อยปีนะครับสันนิษฐานว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย โบสถ์แห่งนี้เนี่ย เข้าใจว่าหลวงพ่อย้อยเนี่ยได้ทำกิจหลายๆเรื่องมากๆเลยอยากจะให้คุณกอล์ฟเนี่ยช่วยแนะนำนิดนึงว่าหรืออธิบาย
ครับ
เอฟ ซี นิดนึงว่าหลวงพ่อย้อยได้ทำอะไรบ้างในโบสถ์แห่งนี้ครับ
ยินดีครับก็โบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่หลวงปู่ฮะได้ทำตะกรุดมหาจักรพรรดิตาธิราชที่พวกเรา
อืม
นิยมแล้วก็ตามหามาบูชาเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็จะเป็นโบสถ์เก่าแก่ท่านก็จะปิดประตูทุกบาน
ครับ
เวลาพิธีในการทำนะฮะวิธีในการทำก็
เวลา
จะทำได้พฤหัสข้างขึ้น
ครับ
เดือนหนึ่งจะมีแค่สองครั้ง
โอ้โห
มันจะมีเลิกผานาทีในการทำครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
ครับ
เอามายื่น
อืม
แล้วก็จานเลยเขียนเลยไม่ใช่ฮะมันจะมีเลิกผานาที
อืม ครับ
ท่านก็จะทำตะกรุดมหาจักรพรรดิในในโบสถ์แห่งนี้ครับ
ในที่อย่างนี้อืม
ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ปิดหมดเลยฮะ
คือปิดหมดเลย อืม
ครับ
ครับผมแล้วก็ปลุกเสกเสร็จใช้เวลานานไหมฮะ
ก็ได้ได้ เช้าถึงเย็นนะฮะ
โอ้โห
เช้าถึงเย็นได้แค่ไหนก็
อืม แค่นั้น
หยุดครับหมดหมดเลิกก็ต้องหยุดครับ
อืม ส่วนพระประธานนะครับที่อยู่ตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยคือผมดูแล้วเนี่ยเก่าแก่มากๆเหมือนกันอันนี้อยู่มาตั้งแต่เริ่มเลยไหมฮะ
ครับ อยู่มาตั้งแต่เริ่มเลยครับก็เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ
โอ้ อืม
ก็มีความเก่าแก่แล้วก็
สวยงามมาก
มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
ชาวบ้านหรือคนแถวนี้ต่างเข้ามากราบไหว้มาขอพร
ครับผม
ไม่ว่าจะมาขออะไรเอ่ยอะไรกับท่าน
ครับ
ทุกคนก็จะสำเร็จได้อย่างที่หวังทุกทุกประการที่เขาคิดกันเลยครับ
อืม โอ้ก็คือง่ายๆว่าคล้ายๆกันคือเข้ามาขอเอ่อเขาเรียกว่ามาขอโชคลาภส่วนใหญ่
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อ่าก็จะได้กลับไป
ขอพรอันความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ครับผม อืม อ่า
ในการขอแต่ละครั้ง
โบสถ์แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ มาที่วัดอัมพวันก็ต้องมาแวะชมนะครับอ่ะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่ย้อยกันที่วิหารนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่วิหารหลวงปู่ย้อยนะครับที่ มีสรีระสังขารของหลวงปู่ย้อย อยู่ที่นี่เลยนะครับ โดยถามคุณคุณก๊อฟนิดหนึ่งว่าประวัติความเป็นมาของสรีระสังขารตรงนี้นะเป็นยังไงเป็นมายังไงครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย น่าจะ ยี่สิบหก
ฮะ
ถึง ยี่สิบแปด ประมาณนี้ใกล้เคียง ก็ ท่านได้มรณะ
อืม
แล้วก็ทางศิษยานุศิษย์ก็เห็นว่า สรีระท่านอ่ะไม่เน่า
ไม่เน่าไม่เปื่อยอืม
ไม่เปื่อย ก็เลยมีความ ลงมติกันแล้วว่าเลยจับเลยนำท่านมาบรรจุไว้ในโลงแก้ว
ครับ
เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ที่มาวัดอัมพวันแห่งนี้ มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
อืมแต่ดูในในส่วนด้วยตาเปล่าตาเนื้อเนี่ยสรีระของท่านดูโอ้โห
ครับ ครับ
สวยงามแบบ
ก็ถือว่าสมบูรณ์มาก
ผิวพรรณสมบูรณ์มากเลย
จับแล้วยัง
เต่ง
เคยเคยสัมผัสก็ยังจับแล้วยังเด้งอยู่อะครับ
อืม ยังเด้งอยู่โอ้โหซึ่งหาได้หาชมได้ยากมากนะครับแล้วก็อย่างคุณก๊อฟ
ครับ ครับ
มาไหว้ที่นี่บ่อยไหมฮะ
ก็ ใช้คำว่าแทบทุกเดือนนึงต้องมีครั้งหนึ่งฮะเข้ามา
อืมครับผมโดยส่วนใหญ่คนก็เข้ามากราบไหว้กันโดยปกติไม่ว่าจะเป็นคนสระบุรีหรือคนต่างถิ่นอะไรก็ก็จะแวะเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทุกวันเสาร์ที่คนจะเยอะมาก
คืออยากให้พี่ก๊อฟอะเล่าประวัติของหลวงพ่อย้อยคร่าวๆครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเกิดที่ไหน
อ๋อ ท่านก็เป็นพระรูปหนึ่งฮะที่เกิดที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยน่าจะสามสิบห้า
อืม
เมื่อท่านอายุได้ประมาณสิบเจ็ดปี
ครับ
ท่านก็ได้มาบวชอยู่ที่เนี่ยครับ
โอ้โหแล้วยาวเลยอยู่ที่นี่
แล้วก็ยาวจากนั้นมาเป็นต้นมาเลยครับ
ครับผมแล้วมีคุณก๊อฟเนี่ยเวลามาเนี่ยมีได้เจอประสบการณ์อะไรดีๆไหมครับ
อืม ส่วนตัวผมใช้คำว่ามาทุกครั้งไม่ผิดหวังเลยครับ
โอ้โห
อ่าอย่างที่ทราบฮะ
สุด
ผมทำงานเกี่ยวกับธุรกิจประเภท อ่า รับเหมาในโรงปูน
ๆอืม
หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีการแข่งขันการประมูลงาน
ครับผม อืม
อย่างถ้ามีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆอะครับ
ครับ
ผมก็จะขับรถแล้วก็ดิ่งมาที่นี่เลย
อืม
มาบอกท่านเลยว่าขอให้หลวงปู่เมตตาผมนะ
โอ้เยี่ยมเลย
ผมต้องการงานนี้มากๆ ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เอาจิตมาตั้งมั่นอยู่กับหลวงปู่อะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ผมก็แทบจะได้ทุกครั้งนะฮะ
โอ้โห
มีความเชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอดครับ
ครับก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็อยากให้คุณก๊อฟเนี่ยช่วยได้ได้ข่าวว่ามันจะมีช่วงงานบุญใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
เอ่ออันนี้อยากจะประชาประชาสัมพันธ์นิดนึง
เดี๋ยวผมขอฝากเอฟ ซี ทุกคนของพี่พอลด้วยนะฮะหรือแฟนคลับทุกคนนะฮะ
ครับ
จะมีงานประจำปีวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ครับ
ฮะ
อ่า และปีนี้จะพิเศษ
ครับ
ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาฮะเราไม่ได้เปลี่ยนจีวรหลวงปู่เลยครับ
ฮะ อืม
ทางทางวัดมีมติว่า ห้า ปี
ครับ
จะเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
โอ้
วันที่ สิบแปด ธันวาเนี่ยครับ ที่จะถึงเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
จะครบครั้งเนี้ย ห้า ปี จะมีการนำสรีระของท่านนะฮะ ออกมาด้านนอก
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนจีวร
อืม
หลังจากเปลี่ยนจีวรเสร็จจีวรเก่าอะฮะ ก็จะนำจีวรเก่าท่านอะ มาตัดแบ่งศิษยานุศิษย์
อืม
ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนั้นด้วยครับ
โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมนะครับมาพบกันในวันนั้นแล้วก็อาจจะได้จีวรกลับไปสักการะบูชากันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแจกให้สัก
ครับ ครับ แจกทุกคนที่มาร่วมงานครับ
โอ
วัน้ที่ สิบแปด ย้ำนะฮะ วันที่ สิบแปด ธันวาคม
อืม
พิธีจะเริ่มประมาณ สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นครับ
อืม ย้ำนะครับห้าปีมีหนึ่งครั้งโอ้โหอย่าพลาดนะครับหลังจากได้กราบสรีระเรียบร้อยแล้วนะครับของหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันเดี๋ยวคุณก๊อฟพาผมไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ยินดีครับ เพราะว่าทีมงานพี่พอมาทั้งที
อ่า
ก็ไหนๆมาแล้วก็ไปให้มันสุดครับ
ครับไปที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เอาละครับกลับมาจากวัดอัมพวันนะครับ คุณก๊อฟเนี่ยพาผมเนี่ยมาพบกับคุณนุ้ยสระบุรีนะครับเอาเดี๋ยวขอต้อนรับคุณนุ้ยสระบุรีนิดนึงนะครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนครับคุณนุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วิหารหลวงพ่อท่านเป็นศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่าก็คุณนุ้ยเนี่ยจะเป็นสายตรง ซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยเรามาสระบุรีเนี่ยเราต้องมีพระเครื่องที่เป็นประจำจังหวัดสระบุรีอีกหนึ่งเกจิชื่อดังเลย ก็คือหลวงพ่อยอด
พระเกจิหลวงพ่อยอดครับ
ใช่ไหมฮะ หลวงพ่อยอดแล้วก็เรามาถึงวิหาร แห่งนี้เนี่ยเราก็ต้องมีพระเครื่องของท่านด้วยที่พี่นุ้ยเนี่ยเก็บไว้เยอะมากแล้วก็เลยอยากจะให้พี่นุ้ยเนี่ยนำมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ของ Paul Mega Channel ได้รับชมกันนะครับอยากจะให้พี่นุ้ยเนี่ยอธิบายประวัตินิดนึงของวิหารแห่งนี้ครับ
อ๋อ ก็หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์ เอ่อเป็น ถ้าจะ พูดเกยก็คือเหมือนเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสระบุรีนะครับ
อืม
ที่มีการขุด ค้นพบเจอในคลองณ คน ชนชลประทานแห่งนี้ โดยที่ชาวบ้านขุดค้นพบเจอแล้วก็ ชาวบ้านก็เลยเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ครับ
นำองค์หลวงพ่อขึ้นมาประดิษฐานไว้ตรงตรง
เอาขึ้นมาประดิษฐาน
ที่อย่างนี้
ข้างๆตรงที่ ข้างคลอง
ครับผม
แล้วก็ชาวบ้านละแวกแถวนี้ก็เลยสักการะบูชาองค์หลวงพ่อ แล้วก็เกิดความศรัทธาศักดิ์สิทธิ์กันกันแบบ
โอ้
ที่ชาวบ้านกันตั้งแต่อดีต
พบเจอโดยบังเอิญเหรอครับ
โดยบังเอิญ
โอ้โห
โดยบังเอิญ
แล้วแล้วเข้าใจว่าคือตอนเจอเนี่ยเขามีการขุดคลองด้วยไหมฮะหรือว่า
ขุดคลองขุดคลองเพื่อจะลอกลอกลอกคลองเพื่อจะทำเปิดทางน้ำเพื่อทางเส้นทางน้ำเดินเดินทางน้ำครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
เขาเรียกว่าคลองระพีพัฒน์
อ๋อ อืมแล้วตอนที่ขุดนี่เจออะไรมั้งไหมฮะ
ตอนที่ขุดเจอก็คือก็จะเป็นรถแมคโครตามตามประวัตินะฮะเป็นประมาณปี
อ่าครับ
สองพันห้าร้อยสอง
ครับ
สองพันห้าร้อยสอง ใช้แมคโครขุดแล้วจังหวะขุดลงไปก็จะเจอกับ
อืม
เอ่อคล้ายๆเป็นเหมือนก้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 อนหินใหญ่ๆ
ก้อนหินอ่าครับ
ขุดลงไปแล้วพอพอดีขุดไปเจอเป็น องค์หลวงพ่อ
โอ้โห
แล้วชาวบ้านพอรู้ว่าเป็นองค์หลวงพ่อแล้วจังหวะขุดลงไปปุ๊บ เกิด ฟ้าผ่าลงมาตรงตรงกลางวันแสกๆอย่างนั้นแหละครับเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา
อืม
แล้วชาวบ้านก็เลยแบบ
สตันเลยหยุดกันหมด
หยุดหยุดกันหมดเลยก็เลยแบบขอแบบหยุดก่อน
<laughs> เช็คว่าคืออะไร
คืออะไร
อ๋อ
ทีนี้พอดูว่าในในในที่อยู่ในนั้นคืออะไรเป็นเป็นเป็นพระพุทธรูป
ครับ อ๋อโอ้ยิ่งตกใจเลยฮะ
ใช่ ใช่ก็เลยขอให้เอามาวางขึ้นบนข้างฝั่งก่อน
เออ ครับผม
แล้วก็เลย
คือคือจุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
จุดนี้เลยฮะตรงนี้เลย
พี่นุ้ย โอ้คือพอเจอปุ๊บก็เอาขึ้นมา
ตรงแม่น้ำเลย ใช่ครับ
อ๋อ ก็ก็ก็คือองค์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือองค์องค์องค์นี้
อ๋อ องค์ปัจจุบันองค์นี้
ใช่แต่ก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสองจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับผม โอ้โหก็ถือว่าเป็นพระพระพระพุทธรูปที่คู่บ้านคู่เมือง
คู่บ้านคู่เมือง
ของสระบุรีแห่งนี้เลยที่แห่งนี้
ของ ใช่ของสระบุรีเลยจนจนใช้คำว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองของคนชาวหนองตะโล่ก่อนดีกว่า
อ๋อครับ ครับอืม
แล้วจนวันหนึ่งบารมีขององค์หลวงพ่อค่อยๆแผ่ไพศาลไปเรื่อยๆจนใช้ใช้ได้เต็มปากแล้วว่าคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสระบุรี
ครับ อ๋อ ครับคือง่ายๆว่า สายมูห้ามพลาดเลยเพราะว่าด้วยชื่ออันเป็นมงคลนามด้วย
โอ้ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งพี่นุ้ยเนี่ย เป็นพระเกจิเอ่อพระพุทธที่ห้อยไว้ไม่ห่างคอเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ ต้องมีทุกเส้นดีกว่าครับ
อยากรู้แล้ว พี่นุ้ยห้อยอะไรเออคือคือเข้าใจว่าพี่นุ้ยต้องมีพระสระบุรีแน่นอนเต็มคออยู่แล้วอยากรู้อะอยากรู้อยากรู้อันนี้ขอชมหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> อย่าง อย่างอย่างอย่างเส้นข้างนอกนี้ก็
อ่าทองคำ
อ่าทองคำรุ่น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 นี้ไม่มีเบอร์ฮะ
ไม่มีเบอร์ฮะอ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนทางมูลที่จัดสร้างจะไม่ค่อยมีหมายเลขเพราะว่า
ครับ
ไม่อยากอ่าให้หมายเลขเป็น
เก็งราคากัน
ใช่เบ่งราคากันลดค่าของของของ
อ่าอ่า ของตัวองค์พระ
ขององค์พระ
เช่าเองด้วย
สิบสี่เช่าเช่าเช่าเองโดยที่ไม่เคยเช่าพระในชีวิตเลยสิบสี่ปีที่แล้ว ด้วยตัวเลขเกือบ เจ็ดหลักครับ หลวงพ่อยอดสร้างไม่เกินห้าร้อยองค์ เป็น
ปัจจุบันไม่น่า
ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ผมว่ามีหมุนเวียนไม่เกินห้าสิบองค์อะ
น่าจะหา